ไหลดีเด้ต้นนั้น
มาดูอ่ากรีดทับ อ่า กรีดทับเปลือก ของสองห้าหนึ่งนะครับมีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าอยากจะเห็นนะครับ มีไม่กี่ต้นหรอกครับในสวนครับ มาดูนะครับว่ากรีดออกมาจะเป็นยังไงครับ อันนี้กรีดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ กรีดมาถึง แค่นี้นะครับ ไม่ออก อ่ะก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็ ไม่ออกครับ ก็เลยกลับมากรีดนี่คืนนะครับ อ่า หกปีนะครับอันนี้นี่เท่ากับปีแรกนะครับ กลับมากรีดหน้าหน้าที่เปิดกรีดตอนปีแรกครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ
กรีดลึกไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าซ้ำ
เดี๋ยวนะครับมันไหลออกข้าง โอเค หน้าก็จะ บางครับ บางการไหลก็ไหล ใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับ นี่กล่องเนาะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับอืม นี่ครับ เปลือกบาง ครับแต่ก็ยังไหล ไหล นี่ครับหยดนิ่งๆครับ อ่ะมาดูครับ นี่ครับ สองมีด สองมีดนะครับอันนี้มีดที่สามนะครับพี่หยด นะครับ เดี๋ยวไปดู ดูต้นอื่นอีกนะครับที่กรีด ทับหน้าสองนะครับ ที่มากรีดทับหน้าสองเพราะต้นนี้มีปัญหานะครับ ข้างล่างไม่ออกนะก็เลยวกมากรีดรอยเดิมครับ แล้วก็ พ่นบำรุง ปุ๋ยเพื่อให้รีบมันรีบสร้างเปลือก ต่อไปนะครับโอเค เนื่องจากไม่รู้ว่ามีต้นอยู่แถวไหนบ้างนะครับที่กรีดเปลือกสองก็มาเปิด ให้ดูต้นนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ นี่ครับอันนี้กรีดไปแล้วนะครับ
ทำร่อง
ทำร่องก่อนนะครับ อันนี้เป็นสองห้าหนึ่งนะครับ โอเค อ่า ลักษณะเปลือกนะครับ ใกล้เคียงกับของเก่านะครับ ใกล้เคียงกับของเดิมครับ นี่ครับ การไหลก็ อ่า โอเค อ่า หยดเรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น กรีดทับ เปลือกที่สองนะครับ อ่า ของสองห้าหนึ่งครับ ก็ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า อ่า ไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่า อ่า สองห้าหนึ่งกรีด กรีด อ่า ทับหน้านะครับ มันจะ อ่า มีปัญหา อ่า ไม่ค่อยออกนะ ไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับการบำรุงและความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับ อย่างต้นนี้ อ่า หน้านี้ อ่า กรีดมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ยังไหลดีนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเช้าอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง โอเคครับ